ข้อที่ 17 นะครับ ลูกกลมลูกหนึ่งมีพื้นที่ผิว 1,386 ตารางเซนติเมตร จะมีปริมาตรเท่าไหร่นะครับ หัวใจสำคัญของทรงกลมก็คือตัว R นะครับ ถ้าเรารู้ R เราก็หาพื้นที่ผิวได้ เราก็หาปริมาตรได้ ข้อนี้เขาให้พื้นที่ผิวมาแล้วนะครับมาดูในส่วนของพื้นที่ผิวก่อนนะครับ พื้นที่ผิวเนี่ยจะช่วยให้เราหาอะไรได้ หารัศมีได้นะครับ พื้นที่ผิวคือ A ใช่ไหม สูตรคืออะไร 4 พาย r ยกกำลัง 2 A โจทย์กำหนดให้มาเป็น 1,386 เท่ากับ 4 พายคือ 22 ส่วนด้วย 7 r ยกกำลัง 2 เราต้องการหา r นะครับเอา r กำลัง 2 มาตั้งฝั่งนี้ 1,386 อยู่ฝั่งนี้นะครับ เอา 7 ไปคูณ เอา 22 กับ 4 ไปหารได้แบบนี้นะครับ นักเรียน 22 กับ 1,386 เนี่ยตัดกันได้ ตัดได้ 63 ครั้งนะครับ ฉะนั้น r ยกกำลัง 2 นักเรียนเอา 63 คูณกับ 7 นะครับ ได้เป็นเท่าไหร่ 441 ส่วนข้างล่างคือ 4 นะครับ ตรงนี้ r เดียวเท่ากับเท่าไหร่นักเรียน root 4 c 1ส่วน 4 4 c 1 คืออะไรนักเรียน เลขอะไรที่คูณกันได้ 441 ก็คือ 21 ใช่ไหม 21 คูณ 21 ตัวข้างล่างคือ 4 ก็คืออะไร คือ 2 ฉะนั้นรัศมีคือ 21 ส่วนด้วย 2 ถ้าเรารู้รัศมีแล้วเราสามารถหาอะไรได้นักเรียน ปริมาตรนะครับ สูตรในการหาปริมาตรคือ v เท่ากับเท่าไหร่ 4 ส่วน 3 พาย r ยกกำลัง 3 เราแทนค่าเลยนะครับ 4 ส่วน 3 นะครับ พายคือ 22 ส่วนด้วย 7 นะครับ r คือ 21 ส่วนด้วย 2 ยกกำลัง 3 นะ ก็คือ 21 ส่วนด้วย 2 คูณกับ 21 ส่วนด้วย 2 คูณกับ 21 ส่วนด้วย 2 แบบนี้ ตรงนี้นะครับครูขอคำนวณเลขมาให้เลยนะครับเนี่ยนักเรียนลองตัดก็ได้นะ 3 7 21 ตัดอันนี้ไปใช่ไหม2คูณ2เป็น 4 ตัดตรงนี้นะครับแล้วตัดไปเรื่อยๆคิดเลขออกมาได้คำตอบเป็นเท่าไหร่นักเรียน 4,851 นะครับหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร โอเค อันนี้คือคำตอบนะครับ ตอบข้อที่ 4